โอเคนะครับ ก็สวัสดีนะทุกคนนะวัน โอเคนะครับ ก็สวัสดีนะทุกคนนะ วันนี้นะเราอยู่กับเกม Minecraft Madcity นะครับ แต่วันนี้นะเราจะมาสอนทุกคนเล่นกันสำหรับโจรนะครับ เพราะว่ามีคนเออเล่นไม่เป็นนะครับสำหรับคนคนที่มาเอาโค้ดแล้วเจอคลิปนี้ก็ ก็มาดูได้นะครับ อืม ไม่จะย่องทำไมก็ไม่รู้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ถ้าคุณสมัครมาเนี่ย คุณก็จะเกิดที่ตรงนี้นะครับ คุณเกิดนะคุณก็ต้องเอาของ ถ้าไม่เอาของคุณก็ตายนะครับ ก็เอาของไปมีปืนมีอะไรก็เป็นของกากๆก็ไม่ได้เทพ พอมาปุ๊บก็เดิน คือจะมีเข็มทิศหนึ่งนะครับ จะเป็นเข็มที่ให้ไปแบงค์ แต่ก็ถ้าแนะนำนะครับ แนะนำก็สำหรับถ้าอยากแบบทดลองกระโดดก่อนก็มาเซเว่นตรงนี้ก่อนได้นะครับ ซึ่งเซเว่นอาจจะเป็นที่กระโดดแบบง่ายๆนะครับ ก็กระโดดแป๊บๆก็เสร็จ การปล้นเนี่ยไม่ใช่คุณมากดตรงนี้แล้วคุณถือว่าปล้นเลยนะครับ การปล้นน่ะคือคุณยืนเฉยๆอ่ะขยับตัวอยู่ตรงนี้ก็ได้เดินไปเดินมา มันก็จะขึ้นตรงนี้ รอจนกว่ามันจะขึ้นปล้นสำเร็จ รอไปนะครับ ส่วนกล่องตรงนี้ไม่ต้องเปิดครับ ไม่มีอะไรทั้งสิ้น ไม่ต้องเปิดให้เสียเวลานะครับ โอเคนะ พอปล้นเสร็จนะครับ คุณก็จะได้แร่ตามที่ปล้นๆนั้นๆ เช่น ถ้าคุณปล้นแบงค์คุณได้มรกต ถ้าคุณปล้นร้านทองคุณก็ได้ทอง ถ้าคุณปล้นเซเว่นคุณก็ได้บิก หรือแร่ที่ผมถือเนี่ย และถ้าคุณปล้นร้านฮันนี่ โอ้ย <laughs> ถ้าคุณปล้นร้านฮันนี่เนี่ย คุณก็จะได้ แร่ขี้ผึ้งนะครับ ส่วนแร่ในเกมนะครับ ไม่สามารถเอาไปขายได้ การ การได้เงินเนี่ย คือคุณตอนที่คุณกำลังยืนนิ่งๆ แล้วคือข้อความกำลังขึ้นคุณกำลังปล้นตอนนั้นคุณก็จะได้เงินทีละสิบบาททุกๆสามวิ ก็จนกว่าพอขึ้นปล้นสำเร็จเนี่ย คือเงินคุณก็จะหยุดได้ ให้คุณนั้นกดตุ่มออกแล้วเข้ามาปล้นใหม่ เพื่อจะได้เงินรอบต่อไป ส่วนแร่นะครับ ไม่สามารถขายได้ แร่ต้อง แร่น่ะเอาไว้ทำ quest สองร้านนี้ก็คือร้าน craft และร้าน ร้าน quest นะครับ ร้าน craft กับร้าน quest ซึ่งถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ให้ทำร้าน craft ร้าน craft ก่อนนะครับ ร้าน quest เนี่ยอันเนี้ยเป็นระดับสูงค่อยไปทำ ส่วน quest เนี่ยก็จะเป็น quest ง่ายๆนะครับ ก็ เรากดห้าก้อนมันก็จะบอกนะว่าให้ปล้นอะไรทำอะไรถึงจะได้ เนาะ อันนี้ก็มรกตอันนี้ก็ทอง นะวันนี้แร่คอร์ส แร่คอร์สเนี่ยสามารถซื้อได้จากร้าน shop นะครับ อืม เนี่ยไอ้ป้ายมันก็บอกอยู่แล้ว ป้ายมันบอกทุกอย่างแค่คุณจะอ่านหรือไม่นะครับ ส่วนการทำ quest ของ ส่วนการทำ ส่วนการทำ quest นะครับ การทำ quest ของเซิร์ฟนี้จะเป็น quest แปลกๆนะครับ อย่างแรกเลยให้คุณปิดประตูก่อนห้ามไม่ใครเข้านั้นนะครับ และเลือกครับว่าคุณต้องการทำ quest อะไร สมมุติผมจะทำ quest โล่นี้นะครับ คุณก็หาวัตถุดิบมานะครับ และให้คุณใส่ตามนี้ครับ ไม่มีของอีก พอคุณได้วัตถุดิบนะคุณก็ด่านตันได้ครับ ช่องแรกของ dropper ครับ ใส่อะไรครับ ใส่ทอง ห้าก้อน ช่องสองใส่อะไรครับ ใส่แร่ควอตซ์ช่องสามใส่มรกต เลยครับ ที่ dropper ครับ ช่องบนซ้ายสุดคือช่องที่หนึ่งครับ ถัดจากช่องช่องที่หนึ่งคือช่องที่สองและถัดมาก็ช่องที่สามช่องล่างล่างของช่องที่หนึ่งเนี่ยก็คือช่องที่สี่ เรียงจนมาจนถึงช่องที่เก้าของ dropper โอ้ยอะไรวะ ซึ่งก็เริ่มทำครับปึ๊บ ช่องแรกใส่แล้วครับใส่ทองใช่ไหม จำไม่ได้ ช่องแรกใส่ทองครับ ต้องใส่ตามจำนวนนะไม่ใช่ใส่ไปหกสิบสี่ใส่มีหกสิบสี่ก็ใส่ไปนะครับใส่ทีละตามที่ป้ายบอก ใส่ครับ ปึ๊บ แล้วผมก็จะได้ของทันทีครับ โอเคนะครับ ก็นี่ก็คืออุปกรณ์เนาะอืมก็การทำก็ ไม่ต่างอะไรจากเดิมว่าใช้พวกแร่ต่างๆที่ปล้นนะครับผม อย่างต่อไปครับปราสาทของเกม ปราสาทของเกมคืออะไรปราสาทของเกมนะครับมันจะมีอยู่สี่ สี่อย่างครับ อันนี้ปราสาทจะเพิ่มทำให้ถ้าคุณยึดได้แล้วคุณจะได้ buff นะครับการยึดเนี่ยก็ง่ายนะครับก็คือกระโดดซึ่งกระโดดก็จะไม่ยากอะไรหรอกครับ พอคุณถึงที่สิ้นสุดคุณก็มากดปัก คุณก็ยึดครับ พอคุณยึดเนี่ยคุณจะได้ buff ตามที่ปราสาทต่างๆครับถ้าคุณยึดปราสาทสีแดงคุณก็ได้ยาวิ่งเร็วถ้าคุณยึดปราสาทสีน้ำเงินคุณก็ได้ควยเอ้ยได้ ได้กระโดดสูงส่วนสีเหลืองและสีเขียวไปดูกันเองนะครับ ถ้าคุณนับยึดปราสาทได้ทั้งสี่อันนะคุณก็จะได้แร่แมกมาทุกๆสามสิบวิซึ่งแร่แมกมาสามารถเอาทำ quest ระดับสูงได้นั่นคือร้านร้านแรกร้าน quest นะครับผม อย่างที่สามนะครับถ้าคุณมีอุปกรณ์หรือมีเงินเยอะแบบมีแบบรวยแล้วอะมีเงินแบบสามสี่ร้อยแล้วอยากอัปเดตตัวเองอัปเกรดตัวเองไม่ให้แบบตายอะไรประมาณนี้นะครับ คุณสามารถมาที่ร้าน shop นะครับแล้วซื้ออุปกรณ์เช่น ที่ขุดครับ แล้วก็พลั่วเออพลั่วตรงนี้ไม่ต้องไม่ต้องซื้อแล้วมันไม่มีประโยชน์นะครับ ส่วนดาบก็สามารถซื้อได้นะครับหรือจะเป็นชุดเกราะก็สามารถซื้อได้นะครับ อันนี้ก็เป็นแร่ควอตซ์ไว้ทำ quest เกือบทุก quest นะครับใช้อันนี้นะครับราคาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ การเล่นนะครับถ้าคุณเป็นโจรนะครับแล้วอยากรู้ว่าฝ่ายตรงข้ามของคุณนั้นเป็นอาชีพอะไรนะครับให้คุณนั้นไปใกล้ๆเขาครับ ถ้าฝ่ายตรงข้ามเป็นตำรวจนะมันจะมีคำข้างล่างขึ้นตรงนี้นะครับว่าใกล้ตำรวจแต่ถ้าไม่มีแปลว่าเป็นพวกเดียวกัน และวิธีดูอีกวิธีหนึ่งก็คือดูบนหัวครับเห็นไหมครับอาชีพสอง ถ้าอาชีพสองคือตำรวจอาชีพหนึ่งคือโจรส่วนถ้าใครไม่มีอาชีพข้างบนคือไม่มีอาชีพคือไม่รู้ว่ามาทำไม โอเคนะ ส่วนการเล่นของตำรวจนะครับการการเล่นตำรวจเนี่ยง่ายนะครับไม่ได้ยากอะไรเลย ส่วนการเล่นนะครับของตำรวจการเล่นของตำรวจเนี่ยก็ไม่ยากอย่างแรกเลยนะครับ อย่างแรกเลย ถ้าคุณคุณเป็นตำรวจคุณเกิดมาคุณจะเกิดตรงนี้นะ เสียงอะไรวะ อ่ะ เฮ้ยผมเป็นโจรอยู่อะแป๊บนึงไปไปไปเปลี่ยนอาชีพแป๊บ ซึ่งตำรวจนะครับก็คือฮีโร่นั่นแหละครับมันก็ไม่แตกต่างกันตำรวจกับฮีโร่ ฮีโร่นะครับการเล่นอย่างแรกเลยที่คุณควรเรียนรู้การบินครับการบินของคุณเนี่ยไม่ใช่บินแบบนี้นะครับมันบินแบบนี้ไม่ได้มันไม่ โอ พี มันไม่ใช่ beta สิบนะครับ การบินเนี่ยก็คือก้มหน้า นะถ้าคุณจะหยุดก้มหน้าคุณเอ้ยถ้าหยุดบินก็ แบบไม่ต้องก้มหน้าหรือจะเงยหน้าก็เงยไป อย่างเงี้ย ถ้าสมมุติคุณต้องการให้แบบ ถ้าคุณต้องการแบบแบบเหมือนแบบแบบสมมติจะตก ปุ๊บก็ทำแบบนี้นะมันจะได้แบบมันจะได้ไม่ตกอ่ะมันจะได้ไม่ตาย เข้าใจเนาะ เข้าใจนะ อืม อันนี้คือแบบปัญหากันเยอะมากก็คือแบบแม่งก้มหน้าค้างกันอย่างเงี้ยแล้วแม่งก็บินไปไหนก็ไม่รู้นะครับก็ขอให้บินกันเป็นนะ อย่างที่สองครับการหาเงินของตำรวจครับตำรวจมีการหาเงินสองแบบ แบบแรกครับก็คือการหลอกยืนเฉยๆแล้วจะได้เงินห้าสิบบาททุกๆสามนาทียืนเฉยๆก็ได้เงินได้ <laughs> โคตรดี ส่วนอย่างที่สองครับก็คือไปจับโจรการจับโจรจะได้เงินเยอะนิดนึงนะได้ร้อยกว่าบาทนะครับ ก็คือการจับเนี่ยการจับเนี่ยเป็นการจับแปลกๆนิดนึงก็คือคุณไม่ได้แบบยืนใกล้ๆปุ๊บจับได้เลยไม่ใช่การจับเนี่ยคือโจรต้องพึ่งปล้นมาใหม่ๆก็คือแบบจากที่แบบโจรกดตุ่มตรงเนี้ยกดตุ่มกดตุ่ม กดตุ่มออกอ่ะ กดตุ่มออกตรงเนี้ยแล้วตำรวจจะมาเอ้ยโจรก็จะมาเกิดตรงนี้ใช่ไหมครับ คุณก็ที่จริงมันดักไม่ได้หรอกคุณไปยืนตรงเนี้ยมันก็คุณก็จะโดนวาร์ปออกนะเพราะว่ามันการดักไว้ ซึ่ง มันมันสามารถไปจับได้เลยถ้าสมมติถ้าสมมติเพิ่งปล้นใหม่เนี่ยก็ไปยืนใกล้ๆเขานะครับก็สามารถจับได้เลย จากไตเติ้ลมันก็จะมีคนจับกันเยอะมากนะครับก็ต้องต้องเพิ่งปล้นเสร็จภายในหนึ่งนาทีนะไม่ใช่แบบปล้นมาหนึ่งปีแล้วก็จับไม่ได้แล้วนะ ส่วนถ้าสมมติโจรโดนจับนะโจรจะโดนจับแล้วโจรจะมาอยู่ที่นี่นะครับ ซึ่งก็มันก็สามารถแหกคุกได้เนี่ยการแหกคุกก็เนี่ยอย่างเงี้ย ก็อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ปึ๊บเอาเอา เนี่ยแค่นี้ก็แหกได้แล้วนะครับหรือแบบจะลงท่อก็ได้นะถ้าไม่กันถ้าแบบตรงนี้จะมีประสิทธิภาพนิดนึงคือแบบตำรวจจะไม่เห็นนะครับหรือจะแบบออกแบบมันมีหลายวิธีที่ออกก็ดูกันเองเนาะ อย่างที่สามครับการหาแร่ของตำรวจการหาแร่ตำรวจเนี่ยมีอยู่สองแบบอีกแล้วแบบแรกครับก็คือรอให้เวลาเป็นกลางคืนหรือเป็นตอนเย็นของเกมก็จะได้แร่ทุกแร่ประมาณแปดหรือสิบสองกว่าอันเนี่ยครับ ก็จะได้มานะครับซึ่งแร่ก็เอาไปทำ quest เหมือนกันนะครับขายไม่ได้ ถามกันเยอะมากว่าแร่ขายได้ไหมขายไม่ได้ครับไม่ต้องมาถาม และวิธีที่สองก็คือจับโจรเหมือนเดิมนะครับก็เมื่อกี้อธิบายไปแล้วนะครับคุณก็ได้เงินกับแร่นะครับ เนาะ ถ้าคุณนะอยากได้ปืนที่ damage แรงๆ damage แรงขึ้นกว่าเดิม ปกติปืนพก damage จะเป็น damage สามเลือด ลดไปสามเลือด นะครับ แต่ถ้าคุณอยากได้ปืนที่ damage เยอะกว่าเดิม ให้คุณมาสุ่มที่นี่ครับ ขี้ผึ้ง ขี้ผึ้งนะครับการหานะครับ ถ้าเป็นโจรคุณสามารถไปปล้น honey ไปร้านปล้นร้าน honey หรือไปปล้นสถานีตำรวจที่มีกล่องแจกของฟรี ตำรวจจะได้ honey นะครับ ถ้าเป็นตำรวจเนี่ยก็สามารถเอา honey จากกล่องแจกฟรีได้เลย มามาสุ่มเองได้เลยนะครับ damage ของพวกนี้จะเป็นมี damage ที่จริงอะตรงเนี้ย damage กลายเป็นสี่นะ damage สี่แล้วตรงเนี้ยกลายเป็นห้านะครับ คือผมลืมเขียนเนาะ การฆ่าฝ่ายตรงข้ามด้วยวิธีง่ายๆเลยนะครับ ก็คือมาซื้อยานะครับ ใน Madcity มันจะมียาทั้งหมดห้าแบบนะครับ แบบแรกครับเป็นแบบยาตีแรง ราคาหนึ่งทอง ได้กี่ขวดก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ยาวิ่งเร็วนะครับ โอ้ย ยาวิ่งเร็ว แล้วก็ยาปลาโดนแล้วเจ็บ อันนี้เนี่ยเป็น พ่อมึง อันนี้เป็นยาปลาซึ่งเป็นบอกเลยว่าใครมีชุดเทพอะไรโดนยานะตายหมดครับ ซื้อนะบอกเลยแนะนำถ้าใครอยากแก้ อยากแก้แค้นคนอื่นอ่ะ แนะนำให้ซื้อเลยนะครับ มันเป็นสิ่งยาที่แบบดีมากๆเลย นะครับ มันเป็นแบบแบบเอื้อเอื้อเอื้อตายเลยนะครับ ดีมากดีมาก เป็นยาแบบปลาเนาะ อันนี้นะคือยาโดนแล้วเดินช้านะครับ ก็หนึ่งอิฐนะ แบบปลาโยน แบบปลาโยน เนาะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งนะ เป็นแบบแบบยาเพิ่มเลือดนะ บอกเลยว่ายาเพิ่มเลือดนะ เป็นยาเพิ่มเลือดที่ดีมากๆนะครับ ราคาหนึ่งแร่แมกมานะครับ ก็ไปปล้นเอาเองนะ ก็บอกแล้วนะว่าแร่แมกมาหาไง ก็คือการยึดปราสาททั้งหมดสี่อันพร้อมกัน ถ้าคุณนะอยากให้เลเวลของคุณอัปเกรด หรืออยากให้ แบบเลือดของของคุณเพิ่มนะ ให้คุณนั้นมาที่ร้านเลเวลที่อยู่ใกล้ร้าน potion นะครับ ซึ่งในร้านนี้เนี่ยจะมีของมีและมี level up นะครับ ผมกันก่อนเดี๋ยวไม่มีคนมาทุบผม ถ้าคุณจะอัพเวลหนึ่งเนี่ย คุณก็ต้องใช้เงินห้าร้อยบาท ถ้าคุณจะอัพเป็นเวลสอง คุณจะต้องมีเงินห้าร้อยบาท แต่คุณต้องมีเลเวลหนึ่งก่อน ถ้าคุณไม่มีเวลหนึ่งคุณอัพไม่ได้นะครับ ถ้าคุณต้องการอัพเป็นเวลสาม คุณต้องมีเลเวลสองก่อน และต้องใช้เงินจำนวน หนึ่งพัน บาท ถ้าคุณอัพเวลนะครับ เลือดของคุณนั้นจะเพิ่มนะ เพิ่มแบบเพิ่มมาทีสองหลอด ต่อต่อครั้งหนึ่งอันนี้สองหลอด สองหลอด เป็นสี่หลอด แล้วอันนี้จะได้เป็นแอปเปิลทองฟรี ก็ก็สามารถแจกตรงนี้เนาะ สิ่งต่อไปครับ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ advance นะ ก็คือคนส่วนมากจะไม่รู้นะ ผมอยากอธิบายให้ทุกคนจริงๆ สิ่งนี้นะก็คือที่ปล้นลับครับ การปล้นที่ปล้นลับใครอยากรู้พิกัดที่ปล้นลับเนี่ยการที่คุณ จะปล้นที่ลับได้นะคุณต้องมีพิกัดก่อน อย่างแรกเลยนะถ้าคุณเป็นโจรคุณต้องการปล้นที่ปล้นลับให้คุณนั้นเดินมา ที่สถานีตำรวจเพื่อปล้น พอคุณเข้ามาเนี่ยคุณต้องระวังนะเพราะจะมีสัญญาณเตือนดังติ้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 งนะครับ ซึ่งในนี้เราจะมาแจกตรงนี้ครับนี่ตรงนี้นะครับนี่คือเข็มทิศนะครับที่ปล้นลับนะครับ แล้วก็อีกอันนึง หรือจะมาเอาตรงนี้ก็ได้นะครับ นะบอกเลยนะถ้าเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยยังไม่ต้องสนใจที่ปล้นลับเก็บไว้ก่อนนะครับ เนาะถ้าใครแบบ พอคุณได้เข็มทิศมานะให้คุณนั้นเดินตามเข็มทิศนะโอ้ยอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้แบงค์อันนี้แบงค์ ก็คือคุณก็เดินตามเข็มทิศนะครับผม พอคุณเดินตามเข็มทิศเนี่ยคุณก็จะเจอที่ปล้นลับซึ่งถ้าคุณปล้นที่ปล้นลับได้เนี่ยคุณก็จะได้แร่ดาวและได้เงินจำนวนหนึ่งนะครับ อืม ซึ่งก็เดินตามนะผมจะไม่สปอยนะว่าที่ปล้นลับอยู่ที่ไหนนะให้ลองมา เล่นกันเอง ส่วน ส่วนถ้าคุณนั้นเป็นตำรวจครับคุณไม่สามารถปล้นที่รับปล้นลับได้อีกแล้วนะครับ ซึ่งคุณได้ทำอย่างเดียวก็คือคุณต้องไปกันไม่ให้โจรไปปล้นที่ปล้นลับนะครับผม ก็ ก็วิธีการกันนะมันจะกันได้เพียงระดับหนึ่งนะไม่ได้กันแบบได้แบบแบบโจรเข้ามาไม่ได้เลยนะอะไรประมาณนั้น ก็คือให้เอา obsidian ครับ obsidian มา มาให้เรียบร้อยครับ อะไรวะลืมมาแล้วกัน โอเค วิธีการกันนะครับก็คืออ่ะเดี๋ยวผมเริ่มตัดนะครับ ซึ่งนะครับอ้าว <laughs> ที่อ่าเมื่อกี้นะครับเออลืมบอกอีกเรื่องหนึ่งนะถ้าคุณเป็นโจร แล้วถ้าสมมติมีกระจกวางกันตรงนี้แปลว่าที่ปล้นกำลัง reload เนาะ <laughs> แล้วผมจะมาสาธิตให้ดูเนี่ยจะทำยังไงวะเนี่ย เฮ้ย โอเคนะครับก็ มามามาส่วนตรงนี้ต่อนะครับ ส่วนการที่จะวางนะครับ วางวาง obsidian ที่กันเนี่ยอันนี้คือการกันนะครับ อันนี้คือตำรวจควรทำเลยนะครับมาตามเข็มทิศแล้วเอา obsidian มาเยอะๆเนาะ การวางเนี่ยคือคุณเป็น game mode สองเนี่ยคุณจะวางยากนิดนึงนะครับ อย่างแรกเลยนะครับการวางคุณคุณไม่สามารถวางบนอย่างนี้ได้นะครับวางบนบล็อกทรายอย่างนี้ได้อันนี้ผมวางแล้วเพราะ game mode หนึ่ง การวางเนี่ยก็คือต้องใช้เนี่ยต้องวางบน brick brick วางบน brick อย่างนี้ส่วนข้างๆเนี่ยจะวางยากนะก็คือคุณต่ออย่างนี้ไม่ได้การวางก็คือต้องวางข้างๆตรงนี้ปุ๊บต้องเล็งตรงนี้ข้างๆแล้วก็แปะ เล็งข้างๆแปะแปะ แปะจนกันได้หมดครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะกันโจรได้ระดับหนึ่งนะถ้าโจรมีที่ขุดก็สามารถขุดได้นะแต่อาจจะขุดช้าคุณก็รีบมาแบบกันแล้วกันเนาะ ก็ประมาณนี้นะ โอเคนะครับสิ่งสิ่งต่อไปครับ ถ้าคุณต้องการพวก หมวก กางเกงและรองเท้าปกติมันในช็อปเนี่ยจะขายแค่ตรงชุดนะครับ ตรงเสื้อนะครับตรงนี้ร้านชีสนะครับที่อยู่ใกล้ๆ คุกเนี่ยสามารถ จะมีร้านตรงนี้นะครับสามารถซื้อได้ ก็ประมาณนี้นะก็มาซื้อกันได้ก็ซื้อให้ครบตัวมันจะได้อึดๆเนาะ อืม ส่วนนี้นะครับคือร้านใหม่นะครับร้าน paint การที่คุณถ้าสมมติคุณอยากได้ buff แบบตลอดชีวิตตลอดชีวิตน่ะ คุณสามารถมาซื้อร้านนี้ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมีสัตว์ขายอยู่นะครับ ตัวละพันเนาะ ซื้อกันได้ ซึ่งสัตว์เนี่ยจะให้ buff คุณ นกแก้วเนี่ยจะให้เงินทุกๆสิบบาท เอ้ย เออ ทุกๆสิบบาทต่อสามสิบวิ คุณอาจจะดูว่ามันน้อยแต่จริงๆมันเยอะนะครับ หนึ่งนาทีคุณได้ยี่สิบบาท อ่ะ หนึ่งนาทีได้ยี่สิบบาท หนึ่งนาทีได้ยี่สิบบาท สิบนาทีได้สองร้อย คุณเล่นแค่สิบนาทีโดยไม่ได้ทำอะไรสองร้อยนะ อืม สิบนาทีได้สองร้อย คูณไปเรื่อยๆได้ร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนได้นะครับ ส่วนแมวนะครับก็จะได้ยาตีแรงขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็ตัดสินใจเองว่าจะซื้อไหมนะครับ แต่อันนี้ก็เป็นร้านสำหรับแบบคนรวยจริงๆอ่ะ คือแบบสำหรับคนรวยไม่ได้คนแบบจนๆมานะครับ อืม โอเคนะครับ ก็การเล่นก็ประมาณนี้นะครับ แต่ผมขอพูดอะไรสักเล็กน้อยครับสำหรับคนนะครับที่มาเล่น Madcity เนี่ย แล้วหวังว่าจะขออะไรผมเนี่ย หวังว่าอยากได้ map ผม อยากไปพัฒนาต่อ อยากเอาไปได้อะไร หรืออยากได้ โอ พี ผมบอกเลยนะ ถ้าคุณต้องการสิ่งเหล่านี้เนี่ย คุณออกเซิร์ฟผมไม่ได้เลย ผมไม่มีวันให้แบบ โอ พี อะไรคุณหรอกครับ คือผมจะให้นะคือแบบ คือให้ โอ พี ถึงผมให้นะ ผมก็ให้แป๊บเดียว ผมไม่ได้ให้แบบเป็นปี ผมก็ให้แบบสามวิ แล้วก็ไม่ให้ละ คือผมเป็นคนที่หวง map มากนะครับ คือผมไม่อยากให้แบบ โอ พี อะไรใครทั้งสิ้นนะครับ คือถ้าคุณมาต้องการ โอ พี อะไรผมนะ คุณก็ไปเปิดเซิร์ฟของคุณเองดิครับ นะ นะครับ ผมรวยมากครับ อ่ะมากันอีกรอบนะครับ เมื่อกี้มีคนเรียกเนาะ ไหนว่ามันเรียกใคร อ่ะ คือผมถึงคุณจะสนิทกับผมแค่ไหนเนี่ย คือผมก็ไม่ให้อะไรคุณหรอกครับ แมปผมนี่ผมยิ่งไม่ให้อะไรเลยนะครับ คือถ้าคุณอยากพัฒนาคุณก็ ถ้าคุณจะมาพัฒนาผมคุณสร้างแมปเองก่อนเถอะ คุณสร้างแมปเองไม่ต้องมาขอผมนะครับ คือผมไม่ให้แน่นอน คุณจะขอไง คุณจะสนิทกับผม คุณจะเป็นแฟนผมอะไรผมก็ไม่ให้นะครับ ก็ ก็ฝากไว้นะครับ แค่นี้เนาะ ถ้าคุณจะเข้ามาเพื่อขอไม่ต้องเลย ไม่ต้องไปเลยนะครับ ออกไปเลย ถ้าคุณจะเพื่อขอนะ คือที่ผมมาพูดนะ เพราะว่าผมเจอคนหนึ่งนะว่าเขามาขอนะครับ ก็คือเจอหลายคนแล้วนะที่มาขอ คือผมก็ไม่อยากแบบบอกว่าไม่อ่ะ คือผม ก็คือเอาง่ายๆนะ คือผมไม่ให้นะ เนาะ บาย งั้นก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ ส่วนตอนนี้เนี่ยมี Beta Christmas นะครับ เวอร์ชันใหม่นะ ก็มาเล่นกันได้นะครับ quest ไม่มีอะไรใหม่หรอก ส่วนใหญ่จะเป็นอีเวนต์นะที่มาใหม่เนาะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ไว้แค่นี้กันแล้วกันนะครับ บาย